แล้วแล้วแล้วอันนี้ อันนี้ ฮัลโหล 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 อ่ะลูกอ่ะหนู อ่ะรับสิลูกรับ จับไว้จับไว้ <laughs> จับแล้วก็ใส่ปากเลยโตเป็นหนุ่มแล้วหลานยายอ่ะโตเป็นหนุ่มน้อยแล้ว อ่ะโตเป็นหนุ่มน้อยแล้ว นะ นะลูกนะ อันหนูโตเป็นหนุ่มน้อยแล้ว อียะ อุ้ย อย่าทำอย่างนี้สิลูกเดี๋ยวแก้มมันจะใหญ่นะลูกเดี๋ยวแก้มมันจะใหญ่นะอ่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 ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาหายายเร็ว หายายเร็วอ่าเร็วจับกล้องจับกล้อง ฮาริ ฮาริครับ อืม อืมหนูหนูจ๋า ฮาริ ฮาริ สวัสดีครับ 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 นอนนอนนอนยายก็ยังคิดเอ๊ะจะไม่ตื่นหรือยังไง
Oj, det är hårt så här.
จะนอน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 ไปถึงไหน
Oj.
เอาลูก เออทำไม เยอะออกมาเยอะจังเลย
Nej, med. Mycket.
อุ้ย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  นอนตั้งนานลูก นอนกอดยายตั้งนาน นอนนอนนอนยายก็ยังคิดเอ๊ะจะไม่ตื่นเลยหรือยังไงเนาะ
สี่โมงกว่าแล้วน่ะ
อืม น่ารักอ่ะ
นับอีกอ่ะ
น่ารักอะลูกน่ารักอะลูกที่นี่ทีไรก็มีคนมาต้อนรับเลยค่ะทุกคนนี่น้องดีโน่มารับยายเหรอครับไป พายายไปในบ้านนะเร็ว ดีโน่ครับ ฮัลโหลดีโน่ไป บีสบายยังเหรอ เร็วดีโน่เข้าบ้านไหม ดีโน่ไปบ้านไหมมาสิมาสิลูกมาเร็ว ไปเข้าบ้านไหม หนูหนูจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมนั้นยายไปนะยายไปแล้วนะยายจะไปเลี้ยงน้อง อืมยายจะไปเลี้ยงน้องทูบีทูบีอัสพูดผิดอีกแล้วทุกคนอาราบิดทุกคนเนี่ยหิมะมันละลายแล้วเนี่ยบ้านลูกสาวอะเละมากเลยอะทางอะ เห็นไหมคะเนี่ย ละลายแล้วมันก็จะเปียกๆแบบเนี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยเขาไม่มีแบบ หินอะไร ทำทางเดินอะ มันเป็นเอ่อเรียกอะไรอะ เดินตรงนี้ก่อน มันเป็น สนามหญ้านะคะทุกคนเนี่ยนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ตรงนู้น เห็นตรงนู้นไหมคะ กำลังจะทำที่ ที่เขาเรียกอะไรอะบริกกันเขาเรียกอะไรอะภาษาไทยเขาเรียกอะไรเอ่ยที่ว่าจอดเรือได้อะทุกคนนะนะอันใหม่นะคะ เพราะอันเก่าเจอพายุแล้วมันก็เหมือนแบบมัน เริ่มไม่ดีแล้วอันนี้อันเก่าด้านขวานะคะส่วนด้านซ้ายนั้นอันใหม่นะ เห็นด้านล่างสีดำๆที่ว่าอยู่ใต้ไม้ไหมคะทุกคน สองชิ้นนั้นน่ะ ราคาน่ะหกหมื่นกว่าบาทนะคะทุกคนหกเจ็ดหมื่นนะ แพงมากอ่ะ สองหมื่นหนึ่งพันสวีเดนนะคะ เฉพาะในสีดำๆอยู่ที่อยู่ด้านล่างไม้อะนะคะ ราคาไม้อีกต่างหากนะทุกคน ก็กว่าจะเสร็จก็ไม่รู้จะจบไปกี่หมื่นนั่นเนี่ยอืม โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านนะคะทุกคน ไป ไปดีโน่ไป พายายไปหน่อยไป ไปเร็ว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 เข้าบ้านเร็วดีโน่ไป น้องนอนไหม อันหนูน้อยครับอันหนูน้อยครับ อันหนูน้อยครับ อันหนูน้อยครับอ่า หลานชายกำลังจะพลิกตัวได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องถ่ายคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็นไหม <laughs> กำลังจะพลิกได้แล้วติดแต่แขนอยู่ ติดที่แขนหน่อยนึงเอาแล้วลูกเอาพลิกมาพลิกมา เอาพลิกมาเอาพลิกมาเร็ว อ่ะอ่ะจับยายแล้วเอาพลิกมาพลิกมาพลิกมาเออ อันนี้เร็ว อันเร็วลูก ครับเอาพลิกสิลูกพลิกเร็ว เอาพลิกเอาพลิกพลิกโอ้ยเอมี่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 เนี่ยเอมี่ Första gången. <laughs> Vad duktig du är, Annemid! Vad duktig du är första gången! Första gången! Vad duktig du är, Arvid! Va? เก่งจังเลยครั้งแรก ครั้งแรกที่หนูพลิกตัวได้เอง เก่งจังเลย
Ska det här rulla tillbaka eller Arvid?
Duktig! พลิกตัวเร็วพลิกตัวเร็ว พลิกตัวอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งเร็ว เร็วเร็วลูกเร็วเอาอีกครั้งเร็วเอ้ยอันเร็วเอาอีกครั้งเร็ว เร็วอ่าเร็ว เร็วเอาพลิกพลิกพลิกเร็วพลิกตัวมา อาริดเร็ว เอาขาลงลูกมันนั้นหนูจะพลิกได้ยังไงอ่ะ ทางนั้นนะพลิกไม่ได้นะลูก เอาขาลงเร็วเออพลิกเร็วพลิกเร็วลูกเอาพลิกตัวเร็ว เอาพลิกตัวสิครับเอาเร็ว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 พลิกอีกครั้งเร็ว เอาเร็ว เอาเอ็งงงกินเอ็งงงกินเร็วเอ็งงงกินเอ็งงงกินเร็ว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  อะไร
Det var det.
อ๋อ
Rullar runt när mamma går då.
<laughs>
Arvid! Arvid! Hallå! Kom då! Kom då!
พลิกเร็วลูกเอาอีกเร็วเอาอีกครั้งเร็ว พลิกตัวเร็ว โอ้ยเอียน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกลับอีกแล้วครับท่านผู้ชม เอาอีกแล้วนี่ครั้งที่สามเลยวันนี้ โอ้โห duktigนะ du klarar det du klarar det duktigนะอาร์วิน อาร์วินเก่งจังเลยอ่ะเอาแขนมานี่ลูก แขนมานี่ลูกเออแขนมานี่ อาร์วิดเก่งจังเลย อาร์วิดเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยพลิกมาพลิกมาลูกอาร์วิดเร็ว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  kom igen ลูก kom igen kom igen kom igen ลูกเร็ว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  kom igen kom igen โอ้โหเร็วเร็วลูกเร็ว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 มาพลิกเร็ว โอ้โหเก่งจังเลย หลานยายเก่งจังเลย เพิ่งตื่นมาก็พูดเก่งเลย เพิ่งตื่นนอนหนูก็คุยเก่งเลย อ่ะคุยอีกสิครับ ให้ไปคุยอีกสิครับ คุยกับยายหน่อยเร็วคุยกับกล้องหน่อยเร็ว ฮัลโหล หนูตื่นมาหนูก็คุยเลยคุยอีกสิลูกคุยอีกสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หืม นอน โอ้โห เสียงดีเชีย เสียงดีเชีย หนูนอนสบายไหมครับลูกหนูนอนสบายไหม หนูนอนตั้งนานเนี่ย หนูนอนนานเลยนะวันนี้ นอนเกือบสามชั่วโมงเลย หนูนอนวันเกือบสามชั่วโมงเลย นอนนานเชียโอ๊ยเอา จะอ้วกเหรอ จะอ้วกไหม จะอ้วกไหมครับนี่ นี่เสียงมาละเสียงมาละจะมาไหม จะอ้วกไหม ไม่เนาะ ไม่อ้วกเนาะ ไม่อ้วกนะครับ Hello. <laughs> Hello. <laughs> Hello, Aravid. Hello, Aravid. Yeah, hello, Aravid. Hello, darling. Mm, har du sovit med jag? Har du sovit med mormor? Mm, skönt. Skönt att sova med mormor. Mm. <laughs> เอาคุย คุยเร็ว คุยอีกสิครับลูก คุยเร็ว คุยเร็ว คุยอีกสิครับ คุยสิครับลูก คุยอีกแล้ว เอาไปคุย คุยแล้ว คุยแล้ว เหรอ เหรอครับลูก เป็นอย่างนั้นเหรอ อืม คุยอีกแล้ว คุยอีก คุยแล้ว คุยแล้ว <laughs> เหรอ เด็กอะไรเนี่ย หนูชื่ออะไรครับ หนูชื่ออาริใช่ไหมครับ อืม หนูนอนตั้งสามชั่วโมงเนี่ยวันนี้นอนวันสามชั่วโมงกับยายเหรอลูก อืม เนี่ยนอนสบายเลยเนี่ยดูท่าดูท่าหนูนอนสิเนี่ย สบายเลยใช่ไหมครับลูก สบายไหมครับลูก อืม ตื่นขึ้นมานอนอิ่มสบายเลย สบายตัวใช่ไหมครับ อืม เก่งนะ นอนเก่งนะ อ่ะ อ่ะ จับ จับไหม จับไหม ปิดแล้วนะ